เรื่องการจัดงานเฉลิมฉลองงานรื่นเริงนะคะคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกและแน่นอนว่าที่เชียงรายก็ไม่แพ้ที่ใดในโลกเหมือนกันนะคะตอนนี้ตุนพาคุณผู้ชมมาสำรวจงานลานา Winter Wonderland เป็นงานที่มีชื่อภาษาไทยน่ารักน่ารักว่าคืนลมหนาวเมืองล้านนาเดี๋ยวเราไปสำรวจงานด้านในกันว่าเพราะอะไรคนเหล่านี้เขาถึงมารวมตัวกันที่นี่เยอะแยะขนาดนี้มันต้องมีดีมากๆแน่นอนไปค่ะ คืองานเขาจัดยิ่งใหญ่จริงๆนะคะไม่แปลกใจเลยคือคนหลั่งไหลกันมาตรงที่ตุนเดินผ่านมาเนี่ยเรียกว่าอุโมงค์แสงดาวด้านในมีทั้งการตกแต่งแบบเมืองเหนือแบบล้านนามีการตกแต่งแบบคริสต์มาสปีใหม่แบบชาวตะวันตกนะคะคือเรียกว่าเฉลิมฉลองทั้งปีใหม่เมืองแล้วก็ปีใหม่ฝรั่งเลยนะเจ้าแต่ว่าตอนนี้ตุนขออนุญาตหยุดการชื่นชมแสงสีเพราะว่าเบื้องหน้าตูนคือความยิ่งใหญ่อลังการของตลาดของกิน โมจิแบบไทยๆนั่นก็คือการเอาข้าวเหนียวนะคะมาตำแล้วก็คลุกกับงาขี้ม่อนแล้วก็โรยน้ำตาลอ้อยเป็นสัญลักษณ์ของการเข้าสู่หน้าหนาวของภาคเหนือเนี่ยมีให้กินที่ภาคเหนือสวัสดีค่ะหนูเอา3แผ่นค่ะ ชิมข้าวงาปิ้งกันนี่โมจิแบบล้านนาทำจากข้าวเหนียวดำนะคะแล้วก็ นี่เนื้อ กินเข้าไปเราได้เคี้ยวความเหนียวเหนียวนุ่มๆแล้วก็ปนกับความกรึบกรึบ หวานหวานสดชื่นสดชื่นของน้ำตาลอ้อยนะคะนี่คือที่สุดที่หนึ่ง ร้านนี้นะคะเขาเขียนป้ายว่าโอ้โหเห็ดย่างโอ้โหยังไงให้ดูขนาดเห็ดก็คือแบบใหญ่กว่าฝ่ามือตุนอีกนะคะแล้วหนึ่งดอกสามารถหั่นออกมาได้4ชิ้นเสร็จแล้วพ่อค้าเขาก็จะเอาไปปิ้งเหมือนคล้ายๆปิ้งเนยหอมกลิ่นเนย
สามอย่างครับคุกกี้แล้วก็เห็ดเปรี้ยวแล้วก็เห็ดหวานครับผม
อ๋อเอาเพชรหวานเจ้า
กินไปเลยเนาะ
เจ้า ขอบคุณเจ้า
แล้วก็ปีกะ
เขาก็หั่นมาให้แบบพอดีคำเลยนะคะแล้วก็ราดน้ำจิ้มมานี่เนื้อเห็ดอะมันแน่นมาก
ส้มตำก็มีเจ้า
โอ้ลำขนาดเจ้าหนึบหนับหนึบหนับมากกินกับน้ำจิ้มคืออร่อยมากฟินมาก ร้านนี้ขายขนมแบบญี่ปุ่นนะคะมีทั้งไดฟูกุวาราบิโมจิดังโงมีไดฟูกุใส่สตรอเบอรี่ลูกโตๆมีโมจิหยดน้ำ น้ำจิ้มที่เป็นน้ำตาลคุโรมิสึนะคะเป็นน้ำตาลสีดำๆแล้วก็คลุกผงถั่วแบบนี้ มันนุ่มมันเหนียวมันนวล มันหอม มันหวานมันมัน ขอบคุณค่ะ นะคะบอกว่า เหนียวนุ่มละลายในปาก ถ้าจะกินให้ครบสูตร ต้องกัดทั้งแป้งทั้งไส้ถั่วแดงกวนแล้วก็สตรอเบอรี่เข้าไปในคำเดียว มันเข้ากันมากเลยค่ะ มันนุ่มเหนียวแล้วมันนวลแล้วก็ไส้ที่เป็นไส้ถั่วแดงกวนนะคะคือกวนได้ละเอียดมากหวานน้อยแล้วพอกินเข้าไปกับสตรอเบอรี่สดที่ออกเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆนี่คือ perfect มากเอาไหม
อะไรดีคะ
พี่เอ้ยจิ้มเลยจิ้มเลยพี่ให้ชิมก่อน อ่ะ อร่อยปะ อุ้ยรีวิวดีอ่ะ สวัสดีค่ะ ชิมได้ด้วยเหรอขอบคุณนะคะอ่านว่าอะไรอะคะ
ออมละไมไอ
ออมละไมไอศครีม นี่ตุนชอบมากเลยเขาจะมีความขี้เล่นในการตั้งชื่อไอติมนะคะอย่างเช่นมะม่วงเขาก็เขียนมะม่วงแล้วก็ แอปเปิลเรียกว่าอะไรอ่านว่าแอปเปิล ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ออกเสียงไม่ถูกเราจะไม่ขาย
ไม่ขายโอเคโอ้ขอบคุณค่ะ ลิ้นจี่กุหลาบใส่มัชเมลโล่ย่างอุ้ย
ร้อนนะครับร้อน
ใหม่มากอันนี้คือมัชเมลโล่ย่างแบบร้อนเลยนะคะคือแบบร้อนมากเหมาะมากกับหน้าหนาวสมแล้วที่เป็นลานนา Winter Wonderland วันนี้ถือเป็นหนึ่งวันในเชียงรายที่ตุนเริ่มต้นแต่เช้าตรู่เช้าสายบ่ายไปจนถึงค่ำมืดแบบนี้นะคะคือยิ้มไม่หุบตลอดทั้งวันมีความสุขมากๆเพราะว่าได้เจอผู้คนที่น่ารักแล้วก็ยังได้มีโอกาสร่วมงานที่พิเศษแบบนี้นะคะวันนี้ตุนถูกล้อมรอบไปด้วยผู้คนที่มีความสุขยิ่งเวลาเห็นเด็กๆเขาได้มีประสบการณ์ในการ มาร่วมงานพิเศษแบบนี้ตุนเห็นเลยว่าเขารู้สึกตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ และถึงตัวเองตอนที่พ่อแม่พาไปเที่ยวตอนเด็กๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันหยุดนี้ไม่ว่าใครจะตัดสินใจเดินทางไปที่ไหนนะคะ ขอให้มีความสุขสนุกสนานกันทั้งครอบครัวทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วกลับมาพบกับการเดินทางเที่ยวสนุกสุขภาพดีแบบนี้กันได้ใหม่นะคะ วันอาทิตย์หน้าที่นี่ที่เดียวทาง PPTV HD ช่อง 36 10 โมงครึ่งวันอาทิตย์ในรายการ Healthy Journey by BDMS ค่ะ